สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวสามสีนะคะ สามสิบ นาทีต่อจากนี้ค่ะ ทั้งข่าวสารสาระและความบันเทิงมากมาย เตรียมจัดเต็มให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ สามารถติดตามเราสดๆได้นะคะ ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม และสามารถฟังเราย้อนหลังได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก ค่ะ
เริ่มต้นข่าวแรกนะคะพากันไปที่ภาคใต้กันเลยค่ะเพราะว่าชาวบ้านที่นั่นเนี่ยนะคะเขาแห่ออกมาจับหอยกันค่ะหอยที่มีชื่อว่าหอยท้ายเภานะคะบอกว่าช่วงเทศกาลแบบนี้เนี่ยต้องหยุดหาปลากันเลยนะคะไปจับหอยแทนเพราะว่ากิโลกรัมเนี่ยพุ่งสูงถึงกิโลกรัมละหกร้อยบาทเลยละค่ะ พอถึงหน้าฤดูกาลของหอยท้ายเภานะคะชาวประมงในพื้นที่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงที่อาศัยอยู่บริเวณหาดกาสิงตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะคะเขาก็หยุดทำการประมงชั่วคราวค่ะหันมาหาหอยท้ายเภาส่งขายแทนนะคะเพราะว่าในช่วงแรกของฤดูกาลจะมีหอยประเภทนี้เยอะมากซึ่งใครหาก่อนก็จะได้ก่อนนะคะทำให้บริเวณหาดกาสิงเนี่ยมีเรือชาวประมงกว่าห้าสิบลำจอดเรียงกันอยู่ถ้าถามว่าทำไมชาวประมงถึงขั้นต้องหยุดประมงมาเพื่อหาหอยกันเนี่ยนะคะก็ต้องบอกเลยว่าแพต่างๆเขารับซื้อในราคาสูงถึงกิโลกรัมละหกร้อยบาทซึ่งสูงกว่าปีที่แล้วที่ผ่านมานะคะที่รับซื้อกิโลกรัมละห้าร้อยบาทจึงทำให้ชาวประมงเนี่ยนะคะเร่งออกหาหอยท้ายเภากันเป็นจำนวนมากโดยบางรายเนี่ยมีรายได้ในการขายหอยเนี่ยวันละประมาณ เจ็ดพัน บาทเลยทีเดียวค่ะจริงๆนะคะชายฝั่งจังหวัดสตูลก็มีหอยให้หากันหลากหลายชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหอยขาวหอยหลอดหอยผีเสื้อนะคะแล้วก็หอยพวกนี้ยังไม่มีราคาสูงเท่าหอยท้ายเภาเลยล่ะค่ะ
อื มฮอตฮิตมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ต้องขอลองชิมซะหน่อยแล้วแบบนี้ <laughs> ยังไม่เคยลองเลยต้องลองให้ได้นะคะ
จริงอันนี้อยากลองเหมือนกันเออ
เอาละค่ะจากเรื่องของชาวประมงนะคะ มาต่อกันที่เรื่องของเกษตรกรกันบ้างค่ะ ล่าสุดนะคะนักวิจัยกัญชานะคะ ก็ได้ออกมาเตือนประชาชนค่ะคือช่วงนี้เนี่ยคนเนี่ยแห่มาปลูกกัญชากันเยอะมากเลย
อืม ใช่
เพราะว่ามีความเชื่อว่าจะขายได้กิโลกรัมนะคะละ เจ็ดหมื่น บาท
อืม
หนึ่งกิโลกรัมนะคะ เจ็ดหมื่น บาทเลยทีเดียว และต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยข้อมูลไม่เป็นความจริงค่ะ วันนี้เราจะพาไปฟาร์มปลูกกัญชามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี หรือมทส จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบฟาร์มปลูกกัญชาเชิงคุณภาพ เพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์และเชิงพาณิชย์ ที่ดำเนินการพัฒนาสายพันธุ์กัญชาและการปลูก รวมถึงนำความรู้ไปเผยแพร่ ให้กับวิสาหกิจชุมชนที่สนใจ เพื่อนำไปต่อยอดเป็นธุรกิจ ผลิตพืชเศรษฐกิจใหม่อย่างมีคุณภาพ ตามหลักเกณฑ์ จี ไอ พี ซึ่งที่ผ่านมานะคะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจำนวนมากได้มาถามถึงแหล่งจำหน่ายแต่ทางวิจัยนักวิจัยกัญชามทสเองมีหน้าที่ทำเพื่อการวิจัยและเพื่อทางการแพทย์เท่านั้นจึงไม่สามารถให้คำแนะนำในเรื่องนี้ได้ซึ่งทำให้เกษตรกรค่ะคาดหวังนะคะว่าจะนำกัญชาไปขายได้ในราคากิโลกรัมละ เจ็ดหมื่น บาทงานนี้เลยพากันแห่ปลูกเป็นจำนวนมากเลยนะคะทางนักวิจัยกัญชาก็เลยบอกว่าถ้าจะปลูกก็อยากให้หาตลาดขายให้ได้ก่อนจะดีกว่าค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
งานนี้ก็เลยเกิดเป็นปัญหาเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าปลูกมาแล้วไม่รู้ว่าจะเอาไปขายที่ไหน
อืม เยอะเกินไปเนาะอืม
เยอะเกินไปค่ะเพราะว่าตอนนี้เออรัฐบาลของเราเองนะคะก็ยังไม่ได้เปิดเสรีให้ปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจส่งออกค่ะก็เลยเป็นปัญหากันนะคะตอนนี้ก็ใครที่จะปลูกก็อย่าลืมนะหาตลาดให้ได้ก่อนไม่งั้นเสียของใช่ค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ทำการบ้านให้ดีก่อนจริงค่ะ อ่ะ มาต่อกันที่หนึ่งข่าวสำหรับคนที่รักสัตว์มากๆเลยนะคะเพราะว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะเขาตั้งเป้าหมายไว้นะคะว่าภายในปีหกแปดประเทศไทยของเราค่ะจะปลอดโรคพิษสุนัขบ้าพร้อมกับอำนวยความสะดวกนะคะในการฉีดวัคซีนให้กับสุนัขและก็แมวด้วยค่ะ นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเปิดเผยว่ารัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนสู่เป้าหมายประเทศไทยปลอดโรคพิษสุนัขบ้าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากพิษสุนัขบ้าซึ่งทางกรมปศุสัตว์นะคะมีแนวทางการแก้ปัญหาโรคนี้โดยมุ่งเน้นการควบคุมประชากรสุนัขและแมวและสัตว์จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของจำนวนสุนัขและก็แมวค่ะอีกทั้งยังส่งเสริมแล้วก็ตระหนักรู้เรื่องโรคพิษสุนัขบ้าให้กับประชาชนและเจ้าของสัตว์นะคะรวมถึงการเลี้ยงสัตว์อย่างรับผิดชอบไม่ปล่อยทิ้งสัตว์ในพื้นที่สาธารณะด้วยพร้อมยังสั่งให้กรมปศุสัตว์ค่ะจัดโครงการฝึกอบรมเพื่อสร้างและพัฒนาศักยภาพอาสาปศุสัตว์ด้านโรคพิษสุนัขบ้าให้กับประชาชนในทุกๆพื้นที่ด้วยล่ะค่ะเพราะฉะนั้นการเลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนก็แล้วแต่นะคะสุนัขแมวหรือสัตว์อื่นๆเนี่ยนะคะเราต้องเลี้ยงเขาด้วยความรับผิดชอบนะ
โอ้สำคัญมากเลย
อย่าเพิ่งซื้อมาเพื่อความแบบน่ารักนะแต่ว่าไม่รู้จักวิธีการดูแลแล้วก็เลี้ยงดูเขาเนี่ยอย่างนี้ไม่ดีเลยนะคะต้องห้ามขาดความรับผิดชอบเด็ดขาดอืม
ค่ะ ใช่ ห้ามค่ะ มีสัตว์เนี่ยเหมือนมีลูกเลยนะหมาตัวนึงนี่คือเหมือนลูกตัวนึงเลยแล้วไม่ใช่เบื่อก็เอาไปปล่อยวัดนะคะ
ค่ะถูกต้อง ใช่ค่ะ อืมไม่ได้นะเออ
ทำแบบนั้นไม่ได้แล้วยิ่งไม่ได้ฉีดป้องกันพิษสุนัขบ้าอีกยิ่งหนักเลยไปสร้างปัญหาให้กับคนอื่นไปอีกนะคะ
จริง ค่ะ
เอาละค่ะส่วนข่าวนี้นะคะใครที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยต้องรู้เลยสำคัญมากๆเลยค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาเตรียมใช้ระบบตัดคะแนนความประพฤติในการขับรถนะคะหรือว่าคะแนนตัดแต้มใบขับขี่นั่นเองเพื่อเสริมสร้างวินัยการจราจรบนท้องถนนค่ะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกประชาสัมพันธ์เรื่องระบบตัดคะแนนความประพฤติในการขับรถหรือตัดแต้มใบขับขี่เพื่อเสริมสร้างวินัยจราจรโดยมีเป้าหมายเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนซึ่งการตัดคะแนนความประพฤติในการขับรถทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะยึดหลักความโปร่งใสและความเท่าเทียมกันโดยให้โอกาสปรับปรุงแก้ไขพฤติกรรมและป้องกันการกระทำความผิดซ้ำตามมาตรฐานสากลเพื่อลดอุบัติเหตุและสร้างความปลอดภัยให้ทุกคนโดยมีหกเรื่องที่ต้องรู้เลยนะคะนั่นก็คือหนึ่งเลยขับรถต้องมีใบขับขี่โดยผู้ขับขี่ทุกคนมีทั้งหมดนะคะสิบสองคะแนนด้วยกันข้อที่สองนะคะทำผิดกฎจราจรในยี่สิบฐานความผิดที่อาจก่ออุบัติเหตุหรือไม่ชำระค่าปรับจราจรจะถูกตัดคะแนนตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ คะแนนโดยขึ้นอยู่กับความผิดข้อที่สามนะคะหากถูกตัดคะแนนจนเหลือศูนย์จะต้องถูกพักใบขับขี่เก้าสิบวันข้อที่สี่ฝ่าฝืนขับรถในช่วงถูกพักใบขับขี่มีโทษจำคุกสามเดือนหรือนะคะปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะข้อที่ห้าคืนคะแนนได้นะคะด้วยการเข้าอบรมกับกรมการขนส่งทางบกหรือรอให้ครบหนึ่งปีก็จะได้คะแนนคืนอัตโนมัติและข้อหกนะคะหากถูกพักใช้ใบขับขี่เป็นครั้งที่สามภายในรอบสามปีอาจถูกพักใช้ใบขับขี่มากกว่าเก้าสิบวันและหลังจากนั้นนะคะภายในหนึ่งปีหากถูกตัดคะแนนอีกจนถูกพักใช้ใบขับขี่เป็นครั้งที่สี่อาจจะถูกเพิกถอนใบขับขี่ทุกประเภทเลยทีเดียวค่ะซึ่งระบบนี้นะคะจะเริ่มมีบังคับใช้ในปีหน้าในวันที่เก้ามกราคมนี้แล้วเพราะฉะนั้นรู้แบบนี้แล้วนะคะทุกคนก็ควรจะระมัดระวังในการขับขี่ให้มากขึ้นเพราะว่านอกจากเราจะปลอดภัยแล้วเนี่ยยังทำให้เพื่อนร่วมถนนปลอดภัยนะคะและลดการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยค่ะ
ค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะที่เป็นเรื่องน่าดีใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าต่อจากนี้นะคะเราจะสะดวกสบายกับการส่งไปรษณีย์กันมากขึ้นนะคะไม่ต้องมาแจ้งที่อยู่ยาวๆให้แบบว่าปวดหัวกันนะคะแล้วก็รับรองเลยว่าข้อมูลไม่รั่วไหลแน่นอนค่ะ
อ่าดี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 
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและไปรษณีย์ไทยนะคะร่วมกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลด้วยการเปิดตัว Digital Post ID ทางเลือกใหม่ที่จะทำให้การขนส่งการส่งสินค้ามีความแม่นยำมากขึ้นเพราะเวลาเราแจ้งที่อยู่ในการส่งสินค้าเนี่ยเราจะแจ้งแค่ Post ID นะคะซึ่งเป็นแค่ชื่อเล่นชื่อต่างๆที่เราตั้งขึ้นมาแล้วก็ปริ้นออกมาเป็น คิว อาร์ Code เท่านั้นเลยค่ะซึ่งการแจ้งที่อยู่ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายก็จะสะดวกสบายมากขึ้นไม่ต้องแจ้งที่อยู่ยาวๆหรือบอกเป็นอำเภอหรือเป็นพื้นที่ไปรษณีย์แบบกว้างๆอีกต่อไปเพราะฉะนั้นมิจฉาชีพก็จะไม่รู้ข้อมูลส่วนตัวของเราก็ลดปัญหามิจฉาชีพที่จะมาในรูปแบบของ call center ได้ด้วย แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าข้อมูลจะไม่รั่วไหลแน่นอนนะคะส่วนใครต้องการจะเปลี่ยนที่อยู่ก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะผ่านระบบแอปพลิเคชันซึ่งคาดว่าประชาชนเนี่ยจะมีรหัส Digital Post ID ของตนเองมาแทนการเขียนจ่าหน้าซองแบบเดิมเนี่ยนะคะทั่วประเทศภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ค่ะ
เอาละค่ะช่วงหน้านะคะพี่ก้องปิยะค่ะและหมอบีทูตสื่อวิญญาณเขาจะมาชวนพวกเราไปร่วมกิจกรรมการกุศลนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ห้าธันวาคมนี้แล้วกับงานมหาทานทอดพระป่าสามัคคีสามสิบปีวัดพระบาทน้ำพุช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที
เดแฮร์แชมพู
นมโอ๊ตกู๊ดเมด
ยาเป่าคอซันจินซีกวาซวน ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ แก้แผลในปากและลิ้น
เริ่มต้นเบรกนี้นะคะพี่ก้องปิยะค่ะแล้วก็หมอบีทูตสื่อวิญญาณค่ะอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะไปร่วมกิจกรรมที่มีชื่อว่ามหาทานทอดพระป่าสามัคคีสามสิบปีวัดพระบาทน้ำพุนะคะเพื่อช่วยเหลือแล้วก็พัฒนาคุณภาพสังคมไทยค่ะ มหาทานทอดพระป่าสามัคคีสามสิบปีวัดพระบาทน้ำพุเป็นกิจกรรมการกุศลนะคะที่อยู่ในโครงการนาถะและเป็น เอส โอ เอส ภายใต้มูลนิธิธรรมรักษ์ซึ่งพระราชวิสุทธิประชานาถหลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุนะคะจังหวัดลพบุรีเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นค่ะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดูแลผู้ป่วย เอช ไอ วี ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ผู้เดือดร้อนจากภัยพิบัติเด็กกำพร้าคนชราถูกทอดทิ้งรวมถึงผู้ยากไร้ในสังคมนะคะซึ่งในวาระที่วัดพระบาทน้ำพุครบรอบสามสิบปีค่ะหลวงพ่ออลงกตจึงมีดำริและก็มอบหมายให้จัดกิจกรรมมหาทานพระป่าสามัคคีครบรอบสามสิบปีวัดพระบาทน้ำพุนะคะเพื่อสมทบทุนสร้างโรงเรียนนาฏศาสตร์ภายใต้โครงการ Thailand's Way และก่อนจะถึงวันงานพี่ก้องปิยะพร้อมด้วยหมอบีทูตสื่อวิญญาณก็เดินทางมาเชิญชวนทุกคนให้ไปร่วมงานนี้กันเยอะๆไปฟังเสียงของทั้งสองคนกันได้เลยค่ะ
ก็เป็นการมอบความสุขครับในฐานะที่เป็นสามสิบปีวัดพระบาทน้ำพุด้วยก็หลวงพ่อก็อยากให้ทุกคนมาร่วมมีความสุขด้วยกันนอกจากสามสิบปีเนี่ยมันยังใกล้วันที่เป็นมุทิตาจิตของหลวงพ่ออลงกตคือวันที่เก้าธันวาด้วยก็ไปร่วมมุทิตาจิตหลวงพ่อได้
อืม เออ ค่ะ
นะครับ
ซึ่งในงานจริงๆนะตอนช่วงเย็นห้าโมงเย็นจะมีการแข่งขัน
ใช่ครับ
บอลดารากับทีมฟุตบอลชาติอดีตฟุตบอลชาติ
ครับ
นะคะก็จะแข่งขันกันแล้วก็จะมีพิธีนะแผ่เมตตา
ใช่ครับ
ร่วมกันเป็นงานพิธีเปิดซึ่งเรียกว่าจะเป็นการแผ่เมตตาที่ใหญ่ที่สุดเลย
ครับ
ของที่สนามศุภชลาศัยเลย
ใช่ครับ
นะคะ
แล้วก็ยังมีพระอาจารย์ไปทั้งอีกทั้งสองรูปนะครับ
มีองค์ไหนบ้างคะ
นอกจากพระหลวงพ่ออลงกตแล้วเนี่ยยังมีพระอาจารย์เอกชัยศรียาโนแล้วก็มีพระอาจารย์ศักดาสุนทโรไปด้วย
นะซึ่งจริงเป็นงานกุศลนะก็ใครที่มาร่วมก็ถืออนุโมทนาบุญด้วยกันละกัน
ด้วยครับ
นะคะที่สำคัญสุดเลยนะคะย้ำว่าฟรีค่ะเพียงแค่ว่าคุณลงทะเบียนนะคะก่อนน่าจะไปงานในลงทะเบียนในเพจของงมงายสไตล์หมอบีแต่ถ้าเกิดลงไม่ทัน
ฟรีครับ ครับ ไปทานไปลงทะเบียนหน้างานเลย
อ่าฟรีทั้งงานนะคะบอกก่อนค่ะแล้วภายในงานเนี่ยก็มีร้านนาถะนะคะจะมีสินค้าของวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยไปจำหน่ายซึ่งเงินทั้งหมดเนี่ยเข้าวัดพระบาทน้ำพุด้วย
ครับ ใช่ครับ
กิจกรรมการกุศลมหาทานทอดพระป่าสามัคคีสามสิบปีวัดพระบาทน้ำพุจะจัดขึ้นในวันจันทร์ที่ห้าธันวาคมนี้นะคะที่สนามสุพัชลาไสยตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้ายาวไปจนถึง ห้าทุ่มครึ่งเลยละค่ะ
เอาละค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งงานบุญนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคมนี้แล้วค่ะ ที่จะเกิดขึ้นที่แบบว่าในสถานที่ที่คุณจะสามารถชมคอนเสิร์ตที่ไม่เหมือนที่ไหนเลย นั่นก็คือ
อืม
Search Studio รามคำแหง แปดสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ กับงานคอนเสิร์ตก้องสหรัฐ and Friends ตอนน้ำนองไหลมาน้ำใจไหลไป หารายได้เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยหลังน้ำลดค่ะ กลุ่มบริษัท Search จัดคอนเสิร์ตก้องสหรัฐ and Friends ตอนน้ำนองไหลมาน้ำใจไหลไป เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยหลังน้ำลดนำทีมโดยพี่ก้องสหรัฐ แต่ดูชื่อคอนเสิร์ตก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าพี่ก้องไม่ได้มาคนเดียวแน่นอน แต่เขาพาเพื่อนมาร่วมงานเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นวงนูโว พี่บอยโกสิยพงษ์พี่นพพรชำนิ พี่ปีเตอร์ครอปเดเรนโด พี่ต้ามิสเตอร์ทีม และพี่หมูมูซู และนอกจากคอนเสิร์ตแล้วนะคะ ในงานยังมีการประมูลของใช้ในละคร Cat Radio ที วี โดยเชอปราง บี เอ็น เค สี่สิบแปด และกุ๊กไก่ภาวดี โดยงานนี้จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคมนี้แล้วค่ะ ที่ Search Studio รามคำแหง แปดสิบเอ็ด ใครที่ยังไม่มีบัตรคอนเสิร์ตนะคะ ตอนนี้ยังสามารถเข้าไปจับจองบัตรกันได้อยู่ แต่ว่าต้องรีบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแอบรู้มาว่าบางโซนเนี่ยเหลือที่น้อยมากแล้วซึ่งราคาบัตรนะคะก็มีตั้งแต่ สองพัน บาท สามพัน บาท และ หนึ่งหมื่น บาท โดยบัตร หนึ่งหมื่น บาทนั้นนะคะ จะได้รับสิทธิพิเศษ นั่นก็คือได้ถ่ายภาพ Self Studio กับพี่ก้องแบบ Exclusive ได้ยินแบบนี้แล้วก็ต้องรีบเข้าไปจับจองกันได้เลยนะคะ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม และถ้าแฟนๆท่านไหนนะคะที่ไม่สะดวกเดินทางมาชมคอนเสิร์ตที่ Live House ก็สามารถเข้าไปรับชมคอนเสิร์ตนี้ได้ ผ่านทางไลฟ์ในเพจก้องสหรัฐแฟนเพจและคุณยังสามารถร่วมสมทบทุนในโครงการเงินฉุกเฉิน เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ทันท่วงที ตามรูปที่เราขึ้นให้ตรงนี้เลยนะคะ งานนี้ค่ะ นอกจากจะได้รับความสุขผ่านเสียงเพลงและได้ทำบุญแล้วนะคะ ยังได้ใกล้ชิดกับศิลปินคนโปรดของคุณด้วย เพราะว่าอย่างที่เกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าการดูคอนเสิร์ตที่
อืม
Live House Search Studio รามคำแหง
ค่ะ
แปดสิบเอ็ด เนี่ยจะไม่เหมือนที่ไหนจริงๆ
เหมือนได้ใกล้ชิดอะเออ
เหมือนได้ใกล้ชิดกับศิลปินแบบสุดๆเลยนะคะไม่ไม่ไม่ว่าจะนั่งหรือว่ายืนตรงไหนอะ
ค่ะ ถูกต้อง
เราก็จะรู้สึกแบบเหมือนอยู่หน้าเวทีได้ฟังแบบอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว
อืม
เพราะฉะนั้น Exclusive มากๆเลย ต้องรีบไปจองตั๋วกันนะคะ
แหมพอดูคอนเสิร์ตพี่ก้องจบแล้วนะคะ คืนวันอาทิตย์ค่ะ เราก็กลับมาดูรายการ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงกันต่อดีกว่านะคะ
อืม
เพราะว่าพี่อาร์มวิบูลย์ค่ะ จะพาไปทำความรู้จักกับศิลปินตัวจิ๋วที่มีอายุเพียงแค่ สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด ปี ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ ที่มีชื่อว่าเคซียาค่ะ เคซียานะคะคือแบรนด์ผ้าพิมพ์ลายที่ได้ไปปรากฏในงานแฟชั่นระดับโลก โดยมีเจ้าของและผู้สร้างผลงานคือน้องวินนี่เคซียาและน้องฮีโร่วัจนะนะคะ ซึ่งทั้งสองคนนี้มีเพียงอายุแค่ สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด ปีเท่านั้น โดยมีคุณพ่อโพกรมลนะคะ ยังบอกว่าหลายคนเนี่ยชอบบอกว่าน้องๆเนี่ยมีความสามารถพิเศษมากกว่าเด็กอื่นๆ แต่คุณพ่อมองว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กธรรมดาค่ะ แต่ถ้าหากอยากจะมีแรงผลักดันให้กับน้องๆสร้างความสามารถนะคะ สร้างสรรค์ผลงานบรรเจิดเหล่านี้ขึ้นมาได้ ก็น่าจะเป็นคำชมความใส่ใจและการสนับสนุนของคนรอบข้าง โดยเฉพาะพ่อกับแม่นี่แหละค่ะ ที่มอบให้กับลูกๆทั้งสองคนมาโดยตลอดนะคะ จะมาบอกว่าคุณพ่อเนี่ยมีวิธีเลี้ยงลูกที่ดีมากๆเลยนะคะยังไงก็ใครที่อยากจะฟังสัมภาษณ์กันแบบเต็มๆนะคะก็สามารถติดตามได้ในรายการหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงคืนวันอาทิตย์ที่สี่ธันวาคมนี้นะคะเที่ยงคืนยี่สิบห้านาทีทางช่องสามกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus แล้วก็สามารถติดตามย้อนหลังได้ใน YouTube ในสัปดาห์ถัดไปนะคะผ่านทางช่อง YouTube Search Group Official ค่ะ
โอ้โหเห็นน้องเขาว่ายเมื่อกี้แล้วอายเลยอะเรานี่คือไม่ได้ไม่ได้เสี้ยวของเขาเลย
อืม ไม่ได้สักสักโค้งเลยค่ะวงกลมยังวาดไม่กลมเลยค่ะ
ยังเหมือนกันมันกลมยังวาดไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ออกมากลมเลยนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เอาละค่ะส่วนวันหยุดยาวนี้นะคะอยากจะชวนทุกท่านไปที่งานนี้เลยรับรองว่าจะต้องแบบอิ่มกันแบบท้องแตกแน่นอนค่ะกับงานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญปีหกห้านะคะซึ่งครั้งนี้ก็จัดขึ้นที่เดอะมอลล์บางแคนี่เองค่ะแล้วก็จะจัดไปเรื่อยๆจนถึงวันที่เจ็ดธันวาคมนี้เลยนะคะซึ่งในงานนี้จะมีร้านอะไรเด็ดๆบ้างเราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะและช่วงหน้าเราก็จะกลับมาติดตามข่าว
อืม
ไอ ซี กับคุณซีฉัตรปวีกันต่อค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณท็อปมานี่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพิธีกรสาวสามสีค่ะ
สวัสดีนะคะ
ตอนนี้นะคะอยู่กับส่วนหนึ่งนะคะของอาหารกว่าพันเมนูนะคะ
โอ้โห
ในงานลิ้นติดโปรแฟร์วันที่ หนึ่งถึงเจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ ที่เดอะมอลล์บางแคชั้น จี ค่ะ ไม่ไปนะคะตายตามไม่หลับแน่นอนค่ะ
เอาอันแรกเลยมีอะไรเนี่ยที่ฉันเห็นแล้วมันกลิ่นดีมาก
นี่ อาอาริชาขนมเปี๊ยะค่ะ คุณท็อปค่ะมีกี่ไส้คุณท็อป
หกไส้ค่ะไม่ธรรมดานุ่มละลายในปากจริงๆนะคะมีตั้งแต่ไส้ถั่วไข่เค็มไส้มันม่วงไส้ถั่วแดงไส้เผือกไส้งาดำแล้วก็ไส้ถั่วฟักค่ะ
อ่ะมาตอนนี้ค่ะปาแป๊ะโทฟุค่ะเป็นน้ำเต้าหู้จากถั่วห้าสีค่ะเขาทำผสมห้าสีเลยนะคะมีถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วแดงถั่วดำถั่วขาว
อุ๊ย ค่ะ อันนี้รสดั้งเดิมจะฝาสีทองนะคะก็มีน้ำตาลแค่
อ่า
สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นรสไร้น้ำตาลเลยนะคะจะเป็นฝาสีขาวไม่มีน้ำตาลเลยแต่ถ้าเกิดจะเพิ่มงาดำเข้าไปนะคะก็จะเป็นสีนี้นะคะฝาสีดำนี้ค่ะ
อันนี้ อ่า และไม่พอคุณน้องค่ะอันนี้ค่ะเป็นน้ำข้าวโพดค่ะเป็นน้ำข้าวโพด
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณต้องไปกินดูนี่ของเขาดีมากๆเลย
เจ้านี้นะอุไรรัตเจียงใหม่เนอะเขาเป็นอาหารเหนือที่ทำแบบ homemade จริงๆนะคะแต่บอกว่าตัวเด็ดคือตัวนี้นี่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 
นี่
อันนี้คือไส้อั่วนะคะสมุนไพรนะคะ
แล้วก็ยังมีนี่ค่ะคุณท็อปขาแหนมหม้อก้อนใหญ่นะคะรสชาตินี่อร่อยล้ำๆแต่แต่เจ้านี่ค่ะนี่ค่ะเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะคะ
อ่า
มีแพ็คมีแพ็คขายด้วยแล้วก็ยังมีแคบหมูสามแบบเลยคุณท็อปขา
แคบหมูก็จะเป็นรุ่นไร้มันนะคะแล้วก็เป็นมันปกติและก็แคบหมูที่เป็นหมูกระจก
อืม อืม หมูกระจก
ทั้งหมดนี้นะคะเราจะไปเจอกันในงานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญกันแน่นอนนะคะ
ทั้งหมดนี้ ลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ
หนึ่งถึงเจ็ด ธันวาคมนี้นะคะที่ชั้น จี เดอะมอลล์บางแคค่ะ
ไม่ไปไม่ได้นะคะบอกแค่มีเจ็ดวันนั่นเองนะคะต้องไปนะคะกว่าร้อยร้านค้า หนึ่งพัน เมนูวันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน
ก๊าซหุงต้ม พีที
มาติดตามข่าวไอทีกับ Daily ซี ทรี ดิฉันซีฉัตรปวีค่ะ คุณผู้ชมคะจริงๆแล้วคอนเซปต์ Smart City เกิดขึ้นอยู่แล้วทั่วโลก แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจให้เราเรียนรู้เพื่อเปิดรับปรับใช้กันตลอดเวลาค่ะ แต่ละที่มีโจทย์มีปัญหาที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้จะพาไปส่องที่จังหวัดนครปฐมมีการเอา เอ ไอ มารับฟังปัญหาประชาชน เพื่อแก้ให้ตรงจุดด้วยล่ะค่ะ
เทศบาลนครปฐมค่ะมีการยกระดับองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นด้วย เอ ไอ จับมือกับ Biscuit Solution ผู้ให้บริการที่เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ สัญชาติไทยเนี่ยแหละค่ะ เอามาแก้ปัญหายกระดับคุณภาพชีวิตคน ยกยังไงใช่ไหมคะ เปิดโปรเจกต์แรกก็น่าสนใจด้วยระบบรับฟังเสียงประชาชนชาวนครปฐมด้วย เอ ไอ เปิดให้ประชาชนแจ้งข้อร้องเรียนหรือคำแนะนำด้วยการแนบรูปถ่ายเหตุการณ์พิกัดสถานที่ผ่านมือถือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอ ไอ นี้ก็จะมาช่วยจัดหมวดหมู่ให้ชัดเจนพร้อมจัดลำดับความสำคัญด้วยนะ ว่าเรื่องไหนอ่ะควรที่จะไปแก้ไขก่อน จากนั้นจะส่งเรื่องให้หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงเพื่อแก้ไขและทำการแก้ปัญหานี้อย่างชัดเจน ผู้ร้องสามารถติดตามได้แบบเรียลไทม์ด้วยว่าได้รับเรื่องยังแก้หรือยัง ทั้งหมดนี้ลดเวลาและขั้นตอนในการส่งข้อมูลได้เร็วมากขึ้น ถูกใจตรงใจประชาชนมากยิ่งขึ้น แถมใช้งบประมาณก็ไม่ค่อยสูง เรียกว่าเป็นต้นแบบที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศน่าจะเอาไปปรับใช้ได้ค่ะ
มาต่อกันที่เรื่องล้ำๆกันบ้างดีกว่า รถยนต์ไฟฟ้าจากเครื่องพิมพ์สามมิติเกิดขึ้นได้จริงแล้วตอนนี้ค่ะ
ไอเดียของ UILA คือการเจาะช่องว่างของตลาดระหว่างจักรยานและรถยนต์ไฟฟ้า เน้นความคล่องตัวในการวิ่ง bike lane ได้เหมือนจักรยานไฟฟ้าแต่ปลอดภัยเท่ารถยนต์ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ตัวรถเนี่ยมี สอง ที่นั่งเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าทั้งหมด ตัวถังเขาผลิตจากเครื่องพิมพ์สามมิติทั้งหมดเลยไม่น่าเชื่อค่ะ วัสดุหลักเขาเป็นโพลิเมอร์แข็งแรงแต่เบาแค่ เจ็ดสิบ กิโลกรัม ไม่รวมแบตเตอรี่นะ ผลิตได้เร็วลดขยะและลดต้นทุนการผลิตเลยล่ะ ในแง่ประสิทธิภาพตามทฤษฎีทำความเร็วสูงสุด เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เขาจะจำกัดไว้แค่ ยี่สิบห้า กิโลต่อชั่วโมงค่ะ ชาร์จหนึ่งทีวิ่งไกล เจ็ดสิบ กิโลเมตร นอกจากนั้นยังดัดแปลงเป็นรถขนส่งได้ด้วย เพราะสามารถบรรทุกน้ำหนักได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมสบาย ส่วนราคานั้นคิดอยู่ที่คันละ หนึ่งหมื่น ยูโร หรือประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น บาท โดยจะเริ่มวางจำหน่ายปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ
แนะนำให้รู้จักกันไปแล้วนะคะสำหรับ UILA ค่ะ รถยนต์ไฟฟ้าจากเครื่องพิมพ์สามมิติที่ขนาดเล็กนะคะ แต่ตอนนี้ทำได้จริงแล้ว ดังนั้นค่ะต้องบอกว่านวัตกรรมการผลิตยุคใหม่จากเครื่องพิมพ์สามมิตินี่มันมาแรงสุดๆเลย ทั้งประหยัดเวลาประหยัดต้นทุนรวมไปถึงวัสดุต่างๆ เดี๋ยวนี้พิมพ์ออกมาได้ก็ใช้ได้ทันทีอีกด้วย สะดวกขนาดนี้ต้องบอกว่าล้ำจริงๆเลยนะคะ ช่วงนี้ส่งต่อไปที่ผู้การหลักข่าวสามสี มีเรื่องอะไรไฮเทคจะมาเล่าให้ฟังอีกติดตามตอนหน้านะคะ
ขอบคุณคุณซีฉัตรปวีนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะและช่วงท้ายของรายการในวันนี้นะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมไปดูในอีกหนึ่งน้ำใจที่ดูแล้วแบบต้องบอกเลยว่าเป็นความน่ารักแล้วก็ซาบซึ้งมากๆเลยทีเดียวนะคะเป็นพลังน้ำใจของคนบันเทิงนะคะที่เขารวมกลุ่มกันค่ะมีชื่อว่ากลุ่มเพื่อนหนูนะคะที่ชักชวนกันมาร่วมฟาดแข้งฟุตบอลค่ะเพื่อระดมเงินช่วยเหลือปิ๊กจิตรกรมือกลองผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินชื่อดังไทยมากมายเลยทีเดียวนะคะซึ่งหลังจากคุณปิ๊กประสบอุบัติเหตุเนี่ยก็มีความจำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดค่ะเนื่องจากกล้ามเนื้ออ่อนแรงจากภาวะกระดูกพรุนค่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะกลุ่มเพื่อนหนูเคยจัดคอนเสิร์ตการกุศลที่มีชื่อว่าพลังรักนักดนตรีไม่ทิ้งกันเพื่อระดมเงินช่วยเหลือปิ๊กจิตรกรกันไปแล้วแต่ภารกิจช่วยเหลือก็ยังไม่จบลงแค่นั้นพวกเขาจึงได้รวมตัวกันอีกครั้งเพื่อลงสนามฟาดแข้งฟุตบอลการกุศลเพื่อช่วยเพื่อนนักดนตรีโดยเป็นการแข่งขันฟุตบอลระหว่างทีมนักร้องศิลปินและเพื่อนหนูทั้งหมดหกทีมนำโดยอดีตฟุตบอลทีมชาติพนิพลเกิดแย้มเจ้าห้าหลารวมถึงศิลปินนักร้องบ่าววีแจ็คธนพลออยธนพัฒน์ดำดินสอพองและนอกจากนั้นนะคะยังมีดารานักแสดงปราบประดลสุวรรณบางบีสวิทแบงค์กฤษฎีนะคะติ๊กฉัตรมงคลและศิลปินตลกโจอี้กาน่าสีหลอดเชิญยิ้มและจิ้มชวนชื่นสำหรับกิจการการแข่งฟุตบอลนี้นะคะเพื่อนช่วยเพื่อนนักดนตรีในครั้งนี้ระดมเงินได้ทั้งหมดเป็นจำนวน แปดหมื่นสองพันหกสิบเก้า บาทเลยทีเดียวละค่ะ
และปิดท้ายรายการวันนี้นะคะอยากจะเชิญชวนทุกคนนะให้ติดตามละครเรื่องนี้ค่ะมัดหัวใจยายซุปตาบอกเลยว่าออกอากาศไปแค่หนึ่งตอนเท่านั้นนะคะกระแสตอบรับนี่ดีมากๆเลยละค่ะ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งละครที่แฟนๆตั้งหน้าตั้งตารอกันมานานนะคะแล้วก็หลังจากออกอากาศเพียงแค่หนึ่งตอนทุกคนบอกว่าเคมีของพระนางคู่นี้เนี่ยดีงามมากระหว่างกราฟแล้วก็คุณเจนนี่เข้ากันได้ดีจริงๆค่ะถึงแม้จะเป็นการทำงานร่วมกันครั้งแรกก็ตามซึ่งเมื่อคืนนี้ผู้จัดละครอย่างพี่ไก่นะคะพร้อมด้วยทีมนักแสดงก็ไปรวมตัวการดูละครตอนแรกพร้อมกันบอกเลยว่าพระนางเนี่ยเขาออกอาการเขินหนักมากนะคะคุณค่ะเพราะอย่างที่บอกว่าเมื่อวานตอนแรกมีฉากเลิฟซีนแล้วค่ะคุณยังไงคืนนี้มาติดตามกันต่อกันละกันนะคะกับละครมัดหัวใจยายซุปตาทุกคืนวันพุธถึงอาทิตย์ยาวๆห้าวันรวดทางช่องสามกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม
อุลาลา
plus ได้เลยค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของรายการข่าวสามสีแล้วนะคะต้องขอขอบคุณค่ะผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดย์แฮร์และชุดพิธีกรจากซีโหมดวันนี้แหวนและจอยต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ